Easy Peasy Art with KruKAN สวัสดีค่ะเด็กๆ KruKAN เองนะคะ วันนี้ KruKAN ก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกแล้วค่ะ ไปฟังกันเลย นิทานเรื่อง ฉันชอบกินข้าว ฉันชอบกินข้าว ข้าวของไทยเราเอาไปทำอาหารอะไรก็อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันชอบกินข้าวที่เป็นเส้นยาวๆ ขนมจีน เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ ฉันชอบกินข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเม่า ข้าวเม่าคลุก อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวตัง ข้าวตังอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าว อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวต้มน้ำวุ้น อร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวจี ข้าวจี อร่อยจังเลย และพวกเราก็ชอบเล่น รีรีข้าวสาร สนุกจังเล
สนุกจังเลย
ย โอ้โห อาหารที่ทำมาจากข้าว มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มีทั้งอาหารคาว แล้วก็อาหารหวานเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องขอบคุณชาวนามากๆเลยนะคะ ที่เกี่ยวข้าวมาให้เรารับประทาน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำชาวนาโยกเยกกันค่ะ ไปดูกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็ได้แก่ กระดาษรูปคุณชาวนาโยกเยก สีเทียน กรรไกร แล้วก็กาวค่ะ เรามาเริ่มด้วยการระบายสีคุณชาวนาโยกเยกกันก่อนเลยค่ะ KruKAN เริ่มจากระบายส่วนหัวของคุณชาวนาค่ะ ระบายหมวกคุณชาวนาด้วยนะคะ เมื่อระบายหมวกและหัวคุณชาวนาเสร็จแล้ว เราจะมาระบายตัวคุณชาวนากันค่ะ อ่าเด็กๆระบายเลย อย่าลืมระบายเคียวเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ ระบายท้องนาและต้นข้าวกันด้วยค่ะ เมื่อระบายเสร็จแล้วนะคะ เราจะพลิกมาระบายอีกครึ่งวงกลมค่ะ เด็กๆเห็นคำศัพท์ไหมคะ คำศัพท์ในวงรีเล็ก คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า farmer แปลว่าชาวนาค่ะ อ่าระบายสีเลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จครบหมดแล้วนะคะ เราจะมาตัดวงกลมและหัวคุณชาวนา เพื่อมาประกอบร่างเป็นคุณชาวนาโยกเยกกันค่ะ ตัดเลย เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะพับวงกลมครึ่งหนึ่งค่ะ พับครึ่งลงมาเลย เสร็จแล้วเราจะนำส่วนหัวมาติดต่อกับตัวของคุณชาวนาค่ะ ทากาวแปะส่วนหัวกับส่วนตัวเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เป็นคุณชาวนาโยกเยก เด็กๆลองวางแบบนี้ดูนะคะ คุณชาวนาจะโยกเยกได้ด้วย เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอมาให้ KruKAN และเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ KruKAN ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย